คือตอนนี้ก็ชัดเจนนะครับว่าท่านอดีตนายกทักษิณท่านหายไปจริงๆ จากที่ท่านปรากฏตัวแสดงกิจกรรมที่พิลึกพิลั่นอยู่ตั้งแต่ตอนต้นเนี่ยตลอด แต่มาสักสี่ห้าวันเนี่ยหายเงียบเชียบไปเลยทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะครับ ข่าวเชิงลึกก็บอกว่าเพราะลูกสาวโวยครับ ว่าอย่ามายุ่งมาก เพราะยุ่งมากเนี่ย
ลูกสาวโวยเหรอครับ โอ้เหรอครับ
ครับเพราะว่า
ๆ เออ
เพราะว่า ในฐานะผู้สืบสันดานผู้สืบสันดอนนี่นะครับ อะไรที่ความขัดแย้งที่มีกับพ่อมาทั้งหลายเนี่ยก็โหมมาที่ลูกวันนี้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ชัดเจนนะครับ คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยยังไงเสียท่านก็อายุอย่างน้อยนะครับ เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบเอ็ดอายุก็น้อยที่สุดในโลกอยู่แล้ว ท่านไม่ได้สร้างเวรสร้างกรรมอะไรกับคนไทยเลย แต่ทำไมล่ะครับพอมาเป็นนายกนี่นะครับ คนที่ไม่รู้จักมักคุ้นเนี่ยลุมกันด่าเกลี้ยวเลย ไอเนี่ยเขาเรียกว่ารับมรดกความมา ตัวเองไม่ได้ทำหรอกครับ แต่มรดกความที่คนเข้ามาด่ามาโวยมาว่านี่นะครับมาเกลียดเนี่ยมาจากไหน ก็มาจากความขัดแย้ง สิบแปด ปีที่ผ่านมา เพราะใน สิบแปด ปีที่ผ่านมาตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด มาจนถึงวันนี้นะครับ สองห้าหกเจ็ด เนี่ย สองห้าหกหก เนี่ย มันก็เป็นความขัดแย้งระหว่างคนจำนวนมากนะครับ กับสิ่งที่เรียกว่าระบอบทักษิณ ที่ขัดแย้งกันถึงขนาดที่ว่า มีม็อบลงถนนสองครั้งเนี่ยเกือบสิบล้านคนนะครับ แล้วมีการแต่งเพลงมีการเคลื่อนไหวมีองค์กรมากมาย มีการยึดจนทั้งยึดอำนาจไปแล้วสองครั้ง จนกระทั่งมีการใช้มาตรการทางกฎหมายยุบพรรคไปแล้วสองรอบ ใช้มาตรการทางกฎหมายถอดนายกไปแล้วสี่คน ใช้มาตรการทางกฎหมายจำคุก อดีตรัฐมนตรีและริวล้อบริษัทบริวารเนี่ยร่วมสี่สิบคนแล้วนะครับ เพราะไอ้ความไม่พอใจเนี่ยมัน ตกทอดมา มันทันทีที่นายกอุ๊งอิ๊งท่านมาเป็นเนี่ยครับความจริงท่านไม่ได้ขัดแย้งกับใครทั้งนั้นเลยนะครับความจริงท่านน่ารักออก แล้วก็ผมคิดว่าท่านตั้งใจและอยากจะทำให้ดีด้วย และที่ทุ่มเทเหนื่อยยากวันนี้ก็เพื่อจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเท่านั้นแหละ แต่ว่าคนไทยเราเนี่ยมันมีความเบี่ยงเบน พฤติกรรมที่ไม่ปกติอยู่สองชนิดนะครับ ซึ่งนี้เป็นที่รู้กันทั่วโลกนะครับ ว่าคนไทยเราเนี่ย มีอาการไม่ปกติอยู่สองประเภท ประเภทหนึ่งใครก็ตามถ้าฉันสงสารแล้วนะต่อให้ผิดฉันก็จะช่วยเหลืออุ้มชู ไม่เห็นเลยเด็กเล็ก ๆ ที่เก็บขยะเลี้ยงดูตายาย และไปเรียนหนังสือด้วยความยากลำบากนะครับพอเป็นข่าวเท่านั้นแหละ คนสงสารแห่กันบริจาคเงินเนี่ยเป็นสิบสิบล้านจนเป็นเศรษฐีไปเลย หรือถ้าใครก็ตามนี่เป็นความโน้มเอียงชนิดที่หนึ่งนะครับ ถ้าสงสารแล้วท่านจะช่วยเหลืออุ้มชูทำนุบำรุงอย่างดี อันที่สองถ้าหมั่นไส้แล้วแล้วก็ ก็จะลุมกันด่าลุมกันว่าคือมึงเกลียดชังมันถ้าหมั่นไส้แล้วเนี่ยก็จะ ก็จะนั่นเลยจะลุมกันด่าเลยทั้งที่ไม่ได้โกรธแค้นไม่ได้มีสาเหตุทะเลาะวิวาทหรือขัดผลประโยชน์อะไรกันเลยนะครับ จะลุมกันด่า นี่นายกอุ๊งอิ๊งวันนี้หนึ่งท่านสวย ท่านสาว ท่านรวย มีทรัพย์สินตั้งแปดหมื่นกว่าล้านบาท แล้วก็เป็นนายกรัฐมนตรีมีทุกอย่างพร้อมพร้อมบริษัทบริวารมากเนี่ย แค่นี้คนก็หมั่นไส้อยู่แล้วใช่ไหมยิ่งแต่งตัวก็ยิ่งสวยด้วยคนก็หมั่นไส้อยู่แล้ว แล้วหน้าตาท่านถ้าเวลาบางทีท่านก็มองในอาการที่ว่าฉันก็เป็นหนึ่งในตองงูเหมือนกันเนี่ยมันมันยิ่งเพิ่มกระแสหมั่นไส้นี่กระแสหมั่นไส้มันก็ทำให้คนเกิดโน้มเอียงนะครับไอ้คนที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ไปถามดูเลยครับโดยเฉพาะผู้หญิงด้วยกันเนี่ยมันหมั่นไส้ด้วยกันง่าย เพราะฉะนั้น เนี่ยมันเลยรับความโน้มเอียงอันนี้มาสาเหตุหนึ่งแล้วนะครับสาเหตุที่สองก็ผู้ดาผู้ที่มีความขัดแย้งกับคุณทักษิณทั้งหลายนี่แหละ ก็มาตกรับมรดกความมาที่นายกอุ๊งอิ๊งด้วยไม่เห็นหรอกครับท่านมาเป็นนายกไม่กี่วันตอนนี้คดีถูกฟ้องร้องเป็นทางการแล้วเนี่ยสิบกว่าเรื่องแล้วนะครับโดยคนที่ร้องเนี่ยทั้งหมดเนี่ยผมเชื่อไม่ได้มีเหตุโกรธเคืองอะไรกับนายกอุ๊งอิ๊งหรอกแต่มันรับมรดกความมา แล้วที่ละเรื่องที่ร้องแต่เรื่องเนี่ยหนึ่งเอาติดคุกติดตารางทั้งนั้นนะครับอันที่สองให้ถอดถอนออกจากตำแหน่งสามอายุพรรค นี่โหมประดังเข้ามาเนี่ย ยิ่งคุณทักษิณมาแสดงบทบาทก็เกี่ยวข้อง เป็นผู้อยู่เบื้องหลังรัฐบาลว่าราชการหลังม่านแบบพระนางสุสีไทเฮาอย่างนี้นะครับไอ้มรดกความทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยก็เลยมาตกอยู่ที่นายกอุ๊งอิ๊งแต่ความจริงนายกอุ๊งอิ๊งเนี่ยท่านไม่ได้อยู่ในอานัตพ่อเสมอไปนะครับ เราไปถามพวกเฒ่าแก่ทั้งหลายที่ว่าเกษียณแล้วเนี่ยแล้วลูกมาสืบทอดกิจการเนี่ยไอ้พ่อแม่ไปสั่งให้ทำนู่นทำนี่เนี่ยเขาบอกพ่อ อยู่เฉยๆตอนนี้หนูทำงานกิจการได้เองแล้วที่ความคิดพ่อนะล้าสมัยแล้วเมื่อมอบให้เขาจัดกิจการแล้วต้องเชื่อใจเขาอย่ามายุ่ง นายกอุ๊งอิ๊งก็เหมือนกันนะครับพ่อไปสั่งอะไรตอนนี้ไม่ใช่เขาฟังเสมอนะครับอะไรที่ท่านเห็นว่าท่านคิดถูกทำถูกแล้วเนี่ยท่านเชื่อมั่นแล้วเนี่ย ท่านก็บอกพ่ออย่ามายุ่งเรื่องนี้ ไม่เห็นเลยเนี่ยคนมาโวยวายมาด่าหนูคนที่มาด่าหนูหนูก็ไม่เคยทะเลาะกับเขาแต่เขามาด่าหนูเพราะเขาเขาไม่ชอบพ่อวันแต่พ่อให้หนูทำงานสบายเนี่ยพ่อก็ ก็เงียบเงียบหน่อย low profile หน่อย แล้วเมื่อลูกพูดอย่างนี้นะครับไม่ใช่แรงเดียวนะครับแรงจากแม่ก็จะมาช่วยลูกเพราะสงสารลูก แม่รักลูกอยู่แล้วแต่มาเห็นลูกยามนี้นะครับดูดิครับคนที่ไปร้องท่านเนี่ยสารพัดมากมายจนแทบไม่มีเวลาทำงานอยู่แล้ว และวันนี้เนี่ย สภาพอย่างนี้มันก็เลยมาลุมมาตุ้มกันมา เพราะฉะนั้นเมื่อถูกลูกโวยถูกเมียบ่นนะครับและก็เห็นความจริงเห็นสัจธรรมคนเรามัน ไม่อายุน้อยแล้วนะครับท่านทักษิณท่านเป็นอัจฉริยะบุคคลคนหนึ่งมีความเฉลียวฉลาดรู้กระแสดีก็ย่อมรู้ดีว่าที่นายกลูกสาวอันเป็นที่รักต้องมาเผชิญชะตากรรมอยู่วันนี้เนี่ย ส่วนหนึ่งเนี่ยมาเป็นมรดกความที่ตกมาจากพ่อเพราะถ้า ถอยห่างออกเสียหน่อยเนี่ยและคอยแนะนำอยู่ข้างหลังให้เงียบเงียบเนี่ยก็น่าจะเป็นประโยชน์กว่าอันนี้ก็ได้จึงทำให้ท่านถอยห่างออกไปซึ่งถ้าเป็นอย่างนี้ก็นับว่าเป็นบุญของนายกอุ๊งอิ๊งนะครับ
พี่ไพศาลใช้คำว่า นายกอุ๊งอิ๊งเนี่ยรับมรดกความ ผมก็ไม่ได้จบทางกฎหมาย แต่พี่ไพศาลนี่กูรูทางด้านกฎหมาย เจ้าของสำนักกฎหมายธรรมนิติเนี่ยนะครับ ไอ้มรดกความเนี่ยหมายความว่ามันเป็นเรื่องที่มาจาก เอ่อ ผู้ที่เราสืบสันดาน คือคุณพ่อมีมรดก
คือจะว่า
อ่าแต่ว่า นอกจากมรดกแล้วอ่า
วิบากกรรมมามันก็หนักเกินไปถูกไหมครับเลยใช้คำว่ามรดกกรรมซึ่งเป็นคำกลาง
ทรัพย์สินก็มา ถ้าเป็นหนี้สินก็มาด้วย อย่างงี้ใช่ไหมครับ?
ๆครับความจริงถ้าให้ตรงความหมายสุดก็คือรับวิบากกรรมที่พ่อทำไว้นั่นแหละ หรือที่พ่อขัดแย้งกับใครในบ้านเมืองทั้งหลายเนี่ยวิบากกรรมนั้นตกมาถึงลูก ซึ่งอันนี้มันก็เป็นตามหลักกฎแห่งกรรมนะครับแต่ผมไม่อยากใช้คำนี้เพราะมันดูเหมือนเป็นเชิงลบมากกว่าเลยใช้คำกลางๆว่ามรดกความซึ่งมันเป็นคำนะครับ
ครับ อืม คือคุณแพทองธารเนี่ย ถ้ามองดี ๆ ม มาถึงนี่ยังไม่ทันได้รู้จักใครในประเทศทั้งนั้น แต่ว่า เอ่อ ก็เสียง เอ่อ ที่จะวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยมาก่อนแล้ว เพราะว่า เอ่อ เรื่องที่พี่ไพศาลพูดถึงเรื่องมรดกความ หรือว่าเรื่องวิบากกรรมจากคุณพ่อที่ได้สร้างอะไรต่อมิอะไรเอาไว้ประมาณนั้น จะเอาง่าย ๆ ว่าศัตรูทางการเมืองก็ด้วยถูกไหมครับ?
ใช่ครับ แล้วที่สำคัญเนี่ยท่านนายกถึงท่านเก่งมากเก่งทุกเรื่องรู้ทุกเรื่องนะครับใครจะกล้าอะไรแนะนำอะไรนายกหญิงก็ไม่กล้าแนะนำเพราะกลัวเดี๋ยว พ่อรู้ว่าใครแนะมาว่าอ๋อไอ้คนนี้ไอ้ไอ้รัฐมนตรีกมันแนะมาเดี๋ยวก็ถูกด่าแล้วดีไม่ดีถูกปลดออกจากตำแหน่งเพราะฉะนั้นนายกหญิงต้องรับวิบากกรรมข้อหนึ่งก็คือว่า ทำให้คนไม่กล้าแนะนำ วันนี้ในพรรคนะครับจะมีใครสักคนกล้าแนะนำนายกอุ๊งอิ๊งไหมไม่กล้านะครับเลยต่างคนต่างอยู่พระพุทธเจ้าเลยเตือนไว้ว่านะครับคนเราเนี่ยถ้าตราบใดยังมีผู้เตือนเนี่ยผู้นั้นยังถือว่าเป็นผู้ที่มีลาภอันประเสริฐ ใครก็ตามถ้าไม่มีคนเตือนแล้วเนี่ยนะ อยู่ในภาวะวิกฤตนะครับ ท่านนายกอุ๊งอิ๊งวันนี้อยู่ในภาวะวิกฤตนะครับในสายตาของคนที่ศึกษาพุทธศาสนาอย่างผมเนี่ยเพราะเป็นคนที่ไม่มีใครกล้าเตือนคนที่ไม่กล้าเตือนเพราะกลัวว่าเตือนไปแล้วนี่นะแนะอะไรไปเนี่ยเกิดพ่อไม่เห็นด้วยก็จะซวยมาอยู่เฉยๆดีกว่าไม่ต้องรับเรื่องอะไรผมยกตัวอย่างให้ฟังคลาสสิกมากนะครับ ผมไปร่วมงานวันชาติจีนเมื่อวันก่อนเนี่ยท่านนายกอุ๊งอิ๊งท่านไปพร้อมกับคณะบริษัทบริวารของท่านเนี่ยราวๆเป็นขบวนพรวนใหญ่ห้าสิบกว่าคนนะครับ ท่านไปเนี่ยไปงานชาติจีนทูตจีนก็ปลื้มมารับด้วยตนเองซึ่งเขาก็รายงานไปที่ประเทศจีนก็ดีใจกันใหญ่นะครับว่านายกรัฐมนตรีไทยเนี่ย ให้ความสำคัญไปงานวันชาติจีนซึ่งห้าสิบปีที่ผ่านมาไม่มีนายกคนไหนไปเลยนะครับ มีนายกคนนี้ไปเพราะให้ความสำคัญแก่ประเทศจีนประเทศจีนเขาก็ยินดีทูตจีนก็ได้หน้าได้ตา นี่ที่ไปเนี่ยเพราะอะไรนะครับดูดีนะครับแต่ท่านในสายตาผมมองว่าเนี่ยไม่มีคนกล้าเตือนแล้ว เพราะอะไรเขามีธรรมเนียมอยู่นะครับ ว่านายกดีจะต้องไม่ไปงานวันชาติชาติใดชาติหนึ่งเลย เมื่อครั้งพลเอกชวลิตเป็นนายกเนี่ยผมเคยไปท้วงเรื่องนี้ให้ไปงานวันชาติจีนท่านไม่ไป ก็ไปบอกพลเอกพลัดบอกพี่ไปเตือนพี่จิ๋วหน่อยไปงานวันชาติจีนหน่อยพี่จิ๋วบอกพี่เป็นคนบอกเองว่าอย่าไป พี่จิ๋วก็อยากไปเพราะเขาสนิทกับจีนนี่ ถามว่าทำไมพี่แกบอกถ้าไปงานวันชาติหนึ่งแล้วมันดีสำหรับประเทศนั้นนะแต่เป็นพันธกรณีว่าคุณต้องไปงานวันชาติประเทศอื่นด้วยเช่นเมื่อวันชาติรัสเซียมาถึงต้องไปไม่ต้องไปถ้าวันชาติอเมริกามาถึงต้องไปวันชาติอินเดียมาถึงไปหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าประเทศซึ่งผลัดวันชาติกันมานี่นะครับก็หมายความว่าสองวันที่ต้องไปงานวันชาตินายกก็ไม่เป็นอันทำงานอะไรเพราะฉะนั้นเขาจึงมีธรรมเนียมว่านายกเนี่ยต้องไม่ไปงานวันชาติอย่างมากก็มอบให้รองนายกหรือรัฐมนตรีไปนะครับซึ่งเมื่อเป็นอย่างนี้ที่ผ่านมาเนี่ยจึงไม่มีนายกรัฐมนตรีไปงานวันชาติใดเลยทั้งที่ไปเนี่ยเป็นเรื่องดีนะครับเป็นเรื่องดีแต่ถ้าไปทุกประเทศเนี่ยไปไม่ไหวและถ้าไม่ไปดูสิครับเสียไหมอย่างที่ว่าวันชาติอเมริกาขึ้นมาเนี่ยแล้วท่านนายกไม่ไปเนี่ยเขาจะมองว่ายังไง วันชาติรัสเซียนายกไม่ไปวันชาติอินเดียไม่ไปวันชาติอาเซียนไม่ไปวันชาติอื่นไม่ไปเขาจะมองว่าประเทศไทยเนี่ยเอาแต่ฝักใฝ่เป็นลูกน้องจีนหรือยังไงเพราะฉะนั้นเขาจึงมีธรรมเนียมซึ่งธรรมเนียมวันนี้ถามว่ารัฐมนตรีต่างประเทศรู้ไหมก็รู้คนที่อยู่ในแวดวงที่ปรึกษาของพรรคก็มีเยอะแยะผู้อาวุโสก็มีเยอะแยะรู้ไหมรู้เพราะทุกคนไม่ใช่เกิดมาวันนี้นะครับเป็นคนที่ อะไรมีบทเรียนเห็นโลกมามากแล้วย่อมรู้ว่าธรรมเนียมต่างๆมานี่เป็นอย่างไรก็ดูดิครับบิ๊กตู่มาเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่แปดเก้าปีมีทั้ง งานวันชาติไหนบ้างที่ท่านไปไม่มีใครไปเลยครับอย่าว่าลุงตู่เลยลุงป้อมก็ไม่ไปแต่ให้ลุงน้องไปนะครับ และก่อนหน้านั้นมีไหมสมัยป๋าเปรมตลอดตปีท่านไม่ไปเลยนะครับ ทั้งที่มีไมตรีกันมาเนี่ย นั่นก็เพราะอะไรเพราะว่าถ้าไปแล้วต้องไปทุกประเทศและเราไม่สามารถไปได้ทุกประเทศก็จะเกิดเหตุน้อยเนื้อต่ำใจเป็นบาดหมางกัน ท่านนายกอุ๊งอิ๊งท่านไปซึ่งผมผมเป็นผมเป็นผู้ที่ อยู่สมาคมวัฒนธรรมและเศรษฐกิจไทยจีนนะครับนายกไปผมก็ดีใจนะครับเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจว่าเพื่อนจีนก็ผม happy มากยิ้มแย้มแจ่มใสดีใจกันมากเขารายงานในปักกิ่งเลยครับ นั่นก็เป็นผลดีนะครับแต่ว่าอีกด้านหนึ่งนะ ที่การที่ไม่มีผู้เตือนเรื่องธรรมเนียมนี่จะว่ายังไงเพราะจากนี้ไปนายกนี้ก็ต้องมีหน้าที่ต้องให้ลูกน้องลงนั้นนะครับเอาวันชาติมาเรียงกันเลยว่า วันไหนวันชาติใครแล้วต้องไปตามนั้นถ้าไม่ไปเนี่ยก็จะเกิดน้อยเนื้อต่ำใจไอ้ที่ได้หนึ่งก็จะเสียร้อยยี่สิบนะครับนี่คือตัวอย่างอันหนึ่งนะครับว่าไม่มีผู้เตือน การไม่มีผู้เตือนเนี่ยก็หมายความว่าพระพุทธวจนะที่พระพุทธเจ้าเตือนว่าคนเราเนี่ยถ้ายังมีผู้เตือนอยู่เป็นผู้มีลาภอันประเสริฐถ้าไม่มีผู้เตือนแล้วเนี่ยเสี่ยงอยู่ในวิกฤตนะครับ วันนี้เนี่ยนายกอุ๊งอิ๊งเนี่ยเสี่ยงอยู่ในวิกฤตอันนี้เพราะคุณทักษิณถ้าจะช่วยลูกนะครับต้องหาคนที่กล้าเตือน ไม่เห็นในฮ่องเต้ในประวัติศาสตร์จีนเคยมีฮ่องเต้องค์หนึ่งนะครับ จ้างขุนนางคนหนึ่งให้ทำหน้าที่คัดค้านฮ่องเต้ทุกเรื่องเพราะ เป็นฮ่องเต้มีอำนาจมากนะพวกขุนนางต่างก็เอาตามฮ่องเต้หมดนะไม่มีใครกล้าท้วงกล้าติงบ้านเมืองก็ชิบหายหมดฮ่องเต้จึงไปตั้งที่ปรึกษาคนหนึ่งให้มีหน้าที่ค้านค้านทุกเรื่อง พอตั้งปั๊บฮ่องเต้ก็ลองภูมิว่าเฮ้ยแกเป็นขุนนางคนใหม่เนี่ยตอนให้มีหน้าที่ค้านทุกเรื่องแกลองค้านให้ฉันฟังสักเรื่องเนี่ยเอาเรื่องเมื่อกี้เรื่องตั้งแกเป็น เป็นขุนนางที่คอยทำหน้าที่ค้านเนี่ยแกค้านให้ฟังหน่อยนี่อันนี้มันก็ค้านเลย มันบอกว่านับแต่วันนี้ไป ฮ่องเต้จะไม่มีวันที่จะสบายใจอีกแล้วเพราะทำอะไรเนี่ยจะมีคนคอยคัดค้านทำทัก ทักท้วงอยู่เสมอเพราะอันนี้จะทำให้ท่านพระอารมณ์เสียเมื่อพระอารมณ์เสียแล้วเดี๋ยวก็จะไปทะเลาะกับพระสนมนางกำนันและไปขึ้นเสียงกับพวกขุนนางอื่นก็จะเสียหายมันก็ค้านจนได้นะครับฮ่องเต้ก็จึงให้รางวัลไอ้ขุนนางคนนี้ เพราะฉะนั้นไอ้การขุนนางที่มีผู้ค้านนี่นะครับ จึงเป็นเรื่องสำคัญวันนี้นายกอุ๊งอิ๊งอันตรายมากในสายตาของผมนะก็คือไม่มีใครกล้าท้วงกล้าติงกล้าแนะ อย่างวันนี้นะครับเอายกตัวอย่างให้ฟังอีกเรื่องก็ได้ เรื่องที่รัฐบาลแถลงนโยบายไม่ครบเนี่ย ผิดรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยหกสิบสอง ที่ไม่เอาไม่แถลงว่ารายได้ที่จะใช้จ่ายตามนโยบายนั้นจะเอามาจากไหนซึ่งเป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะนโยบายทั้งหลายจะทำอะไรต้องใช้เงินรัฐธรรมนูญจึงบัญญัติคู่กันว่าเมื่อคุณแถลงนโยบายแล้วคุณต้องแถลงต่อสภาด้วยว่าคุณจะเอาเงินจากไหนมาจ่าย แต่อยู่ๆพรรคคณะรัฐมนตรีสามสิบห้าคนมีหน้าที่แถลงนโยบายไม่แถลงได้เฉยๆอย่างนั้นน่ะเท่ากับผิดรัฐธรรมนูญนะครับเพราะจึงมีผู้ไปร้องแล้วให้ถอดถอนคณะรัฐมนตรีทั้งสามสิบห้าคน ถึงวันนี้จะเอายังไงมีใครไปแนะไปเตือนนายกบ้างไหมว่าเมื่อสภาพนี้เราจะเสี่ยงให้เขาถอดถอดถอนออกไปทั้งสามสิบห้าคนและตัดสิทธิการเมืองสิบปีทั้งสามสิบห้าคนหรือว่าจะแก้ไขประการใด มีใครกล้าไปแนะไหม ผมเจอรัฐมนตรีคนหนึ่ง ของในรัฐบาลเนี่ยในงานวันชาติจีนนะครับบอกท่าน เมื่อเป็นอย่างนี้ผิดรัฐธรรมนูญได้ผิดผิดแล้วเนี่ยจะเสี่ยงให้เขาถอดถอนไหม ก็เสี่ยงอยู่แล้วทำไมไม่ทำที่ถูกล่ะถามว่าทำยังไง ก็ไปเสนอนายกอีกขอเปิดสภาเพิ่มเติม เพื่อแถลงนโยบายถึงที่ขาดให้ครบเนี่ยบอกว่าผมไม่กล้าเสนอหรอกเดี๋ยวก็ถูกด่า เนี่ยนี่คือตัวอย่างนะครับเพราะนายกวันนี้เนี่ย สิ่งที่น่าหวาดกลัวมากที่สุดก็คือไม่มีผู้เตือนแล้ว ซึ่งอันนี้คือหายนะนะครับซึ่งในชาวพุทธเนี่ยพระเจ้าพร่ำสอนมากเรื่องนี้วันวันนี้ท่านนายกทักษิณเนี่ยท่านก็ คงไม่อยากที่จะให้วิบากกรรมหรือมรดกความตกมาที่ลูกมากเกินไปท่านก็เลยโลโปรไฟล์ไปแต่ท่านอย่าทิ้งนะครับ จะต้องให้โอกาสตัวเองไม่ไม่อาจจะไม่กล้าค้านเพราะเกรงใจลูกลูกโวยเอาบ้างคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยแกไม่ได้ฟังพ่อทุกเรื่องนะครับเป็นตัวของตัวเองนะ ไปถามเพื่อนแกดูดิเพื่อนที่รู้จักคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยไม่ว่าเพื่อนสมัยเป็นนักเรียนเพื่อนไหนเป็นคนที่เชื่อมั่นตัวเองสูงและเป็นคนที่มีสติปัญญาพ่อเก่งลูกมันจะไม่เก่งได้ยังไงมันก็เก่งนั่นแหละแล้วแม่ยังได้เลือดแม่มาแม่ก็ยิ่งเก่งสุขุมลุ่มลึก ยิ่งกว่าพ่อซะอีกมันลูกเก่งอย่างเนี้ยอันแต่ว่าถึงจะเก่งเพียงใดก็ตามนะครับก็ต้องมีคนคอยแนะนำตักเตือนถูกไหมครับยิ่งการใหญ่ของบ้านเมืองเนี่ย ก็ต้องมีคนเตือนไม่เห็นเลยครับวันนี้ที่พูดเลอะเทอะเปลือเปื้อนให้เขาด่าเฉยๆเนี่ยอย่างเช่นเรื่องค่าเงินบาทเนี่ยต้องยอมรับนะครับว่าคนเราไม่เก่งไปทั้งหมด ไอ้เรื่องไหนควรพูดก็ได้ไม่ควรพูดต้องรู้ว่าเรื่องควรไม่ควรและจะทำยังไง นายกรัฐมนตรีเนี่ยป๋าเปรมท่านเป็นนายกใช่ไหมที่บอกดอกพิกุลไม่ร่วงเพราะท่านไม่พูดในสิ่งที่ท่านไม่รู้ และท่านจะพูดในสิ่งที่ท่านเตรียมไปพูดเท่านั้น ท่านจะไม่พูดเพราะคนอื่นชักปากให้พูด ท่านนายกอุ๊งอิ๊งเนี่ยท่านมาในภาวะอย่างนี้นะครับอายุท่านก็น้อยใหม่ก็ใหม่มรดกความก็เยอะหนักหนาสาหัสเนี่ยท่านควรจะเรียนแบบพลเอกเปรมนะครับหรือใครอยู่ใกล้ชิดก็ไปบอกท่านว่าเนี่ย เรียนอย่าเรียนแบบป๋าเปรมเลย จะพูดอะไรต้องเรื่องที่เตรียมไม่พูดเรื่องที่ไม่เตรียมไม่พูดใครถามก็ไม่พูด ใครจะไปว่าอะไรใช่ไหมครับอ้าววันนี้ไหนตื่นเช้ามาปั๊บเชิญทุกผู้สื่อข่าววันนี้จะแถลงข่าวเป็นทางการเลย นักข่าวก็ยินดีสิใช่ไหมครับแล้วก็แจกข่าวแล้วแถลงเสร็จแล้ว ปิดเหมือนประธานาธิบดีต่างหลายประเทศนะครับพอเขาแถลงเสร็จแล้วก็ปิดแฟ้มเดินกลับไปเลยใครจะไปว่าอะไร ไม่ใช่ว่าแถลงตามที่เขาถามแล้วคนเรามันจะไปรู้สารพัดเรื่องไงแล้วนักข่าวเรานี่เก่งจะตายไปนักข่าวทำเนียบนี่นะครับ ใครที่ไม่ เคี่ยวรากดินจริงๆตอบนักข่าวทำเนียบได้ตลอดรอดฟังมีสักกี่คนครับมันต่อไปก็มีเหตุให้ถูกด่าเสมอเลยครับแค่ตอบไม่รู้ยังด่าได้เลย